สวัสดีครับพบกับผมน้าแสบจากช่อง Movie Life เหมือนเดิมเหมือนอย่างเคยอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างทิ้งช่วงการลงคลิปหน่อยนะครับ เพราะไม่ค่อยสบายแต่ไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า นะครับ ผมเพียงแต่เจ็บตามากคงจะนั่งหน้าคอมจอนานไปหน่อย เอาละครับเข้าเรื่องเลยวันนี้ผมจะมาสปอยห้าแพร่งที่มีชื่อตอนว่ารถมือสอง สำหรับคนที่ชอบซื้อรถมือสองต้องระวังเลยนะครับ ขนาดคนน่ะยังมีประวัติ รถก็ย่อมมีประวัติเหมือนกันครับ ยิ่งเป็นรถมือสองด้วยแล้ว รับรองได้เลยว่า ประวัติของแต่ละคันเนี่ยเจ้าของใหม่เนี่ยต้องไม่อยากรู้แน่นอนครับ ครับถ้าพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วก็ขอกำลังใจเลยครับคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นนุช เจ้าของเต็นท์รถกำลังแนะนำรถที่เธอจะขายเนี่ยให้กับลูกค้าอยู่นะครับ แถมเธอยังอ้างโชว์สรรพคุณต่างๆนานาว่า เป็นรถบ้านๆเจ้าของใช้คนเดียว แถมยังไม่เคยชนไม่เคยคว่ำมาอีกนะครับ แล้วก็ดูเหมือนลูกค้าจะถูกใจ และสนใจรถ เป็นว่าทั้งสามคนเนี่ยกำลังจะเข้าไปทำสัญญาซื้อขายกันในออฟฟิศ แต่ดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าเก่าอีกคน ที่เคยซื้อรถจากเต็นท์เธอไป ขับเข้ามาอารมณ์เนี่ยหืมประมาณ Fast and Furious ก็ว่าได้ แหมเจ๊แกคงจะฉุนจัดมาโวยวายใหญ่เลยครับ ว่าไหนบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำมาก่อน
ไหนบอกว่ารถไม่เคยชนไง โกหกกันชัดๆ
ลูกกูเกือบตายก็เพราะรถของมึงนี่แหละ แล้วเจ๊แกก็ขว้างกุญแจรถใส่นุช แล้วเจ๊แกก็ยังบอกนุชไปอีกว่าเอารถของมึงไปกูไม่เอาแล้ว แล้วเจ๊แกก็จากไป ปล่อยให้นุชยืนงงอยู่คนเดียว จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นุชที่ยืนต่อว่าลูกน้องอยู่ว่า รถที่ส่งให้แกทำสีใหม่น่ะ ทำไม่ดีหรือไงลูกค้าถึงรู้ ทางลูกน้องเนี่ยก็ตอบทันควันเลยครับ ผมก็ตรวจดูหลายรอบแล้วนะ ก็ไม่เห็นมีตำหนิตรงไหน เรียบร้อยดีทุกอย่าง และไม่รู้มันรู้ได้ยังไง สักพักนุชก็ได้ยินเสียงบีบแตร เลยเดินเข้ามาดูแล้วก็เห็นลูกชาย ของเธอแอบเข้าไปเล่นอยู่ในรถ เธอจึงเอ็ดลูกไปว่าทีหลังอย่าเข้าไปเล่นแบบนี้อีก แล้วก็บอกให้เต้ยลูกชายของเธอเนี่ยเข้าไปรอในออฟฟิศ จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเช็คเอกสารรอรับรถต่อ ตัดภาพในช่วงค่ำ นุชก็นั่งทำงานดูเอกสารต่างๆประวัติเกี่ยวกับรถที่เธอรับซื้อมา เพื่อที่จะนำมาซ่อมแล้วนำกลับมาขายใหม่ เป็นไงครับเห็นแบบนี้แล้วผมเนี่ยหืมขนลุกเลยเพราะรถของผมก็รถมือสองเหมือนกันครับ นุชนั่งทำงานอยู่สักพักก็นึกขึ้นได้ว่าปล่อยลูกเล่นอยู่ข้างนอกคนเดียว เธอจึงเหลือบไปที่กล้องวงจรปิด ก็เห็นเต้ยลูกของเธอเนี่ยเล่นอยู่ เธอจึงนั่งทำงานต่อ สักพัก ยามก็เดินเข้ามาบอกนุชว่าขอตัวกลับบ้านเอากุญแจเนี่ยไปให้แฟนของตนที่ลืมเอากุญแจไป เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ เธอจึงบอกรีบไปรีบกลับแล้วกัน พูดจบนุชก็หันไปดูที่กล้องอีกแต่คราวนี้เธอก็มองไม่เห็นเต้ยอยู่ในกล้อง เธอจึงลุกออกเดินไปเรียกหาลูกของเธอ เต้ยอยู่ไหนแม่จะกลับแล้วนะเธอว่างั้น นุช เธอเดินดูไปรอบๆดูคันนั้นแล้วก็ดูคันนี้ก็ไม่เห็น เธอจึงเดินไปเอากุญแจรถทุกคันมา เพื่อที่จะมาเปิดรถตามหาลูกของเธอ หาไปหามาแม่งเธอดันไปเจอเด็กมาถามขายพวงมาลัยซะงั้น โอ้โห ขายกลางวันยันกลางคืนเลย เธอเลยไล่เด็กขายพวงมาลัยออกไปบอกว่าไม่ซื้อ แล้วเธอก็วิ่งตามหาลูกของเธอต่อไป เปิดคันโน้นแล้วก็เปิดคันนี้ ก็ยังไม่เจออีกเธอจึงวิ่งกลับเข้าไปในออฟฟิศ เพื่อกรอภาพที่กล้องวงจรปิดดูอีกทีว่า ภาพสุดท้าย ก่อนที่ลูกเธอจะหายไปนั้นเป็นช่วงไหนจากนั้น ในภาพเธอก็ดูเหมือน เธอเห็นเต้ยกำลังยืนคุยอยู่กับใครบางคน เธอก็พยายามเพ่งมองดูไปที่ภาพก็ไม่เห็นว่าจะมีใครหรืออะไร นุชจึงรีบวิ่งออกมาที่รถที่เธอเห็นเต้ยครั้งสุดท้าย มาถึงเธอจึงรีบเปิดประตูรถเข้าไปดูข้างใน ก็ไม่เห็นเต้ยแต่คนที่เธอเห็น กลับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังร้องไห้อยู่ นุช จึงเดินเข้าไปถามเธอไม่ตอบ แต่ภาพที่นุชได้เห็นนั้น อืม ทำเอาผมเนี่ยแดกข้าวไม่ลงไปหลายวันเลยครับ เจ๊แกก็เริ่มจะเห็นภาพหลอนๆไปต่างๆนานาแล้วครับ สักพักด้วยความที่แกตกใจเนี่ย แกก็วิ่งมาเสียหลักล้มลงแต่ตาแกเนี่ยดันเหลือบไปเห็นรถบังคับของลูกชายแกเนี่ยวิ่งผ่านตัดหน้าไป เธอจึงวิ่งตามรถไปวิ่งหาไปเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง เธอจึงเดินเข้าไปดูแต่พอเธอก้มลงไปดู เธอก็ตกใจวิ่งตะโกนร้องไปแบบไม่เป็นศัพท์เป็นเสียง รอบนี้เธอวิ่งมานั่งแอบอยู่ข้างรถอีกคัน นุช ก็ได้เห็นเต้ย วิ่งตัดหน้าไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง เธอจึงวิ่งตามขึ้นไปบนรถคันนั้น พอเข้าไปเต้ยก็วิ่งหนีลงมา นุชพยายามที่จะวิ่งตามลงมาแต่ กลับถูกประตูตีหน้าหงายหลัง ลุกขึ้นมาประตูก็ล็อกออกก็ไม่ได้ นั่งไปนั่งมาเหมือนเธอจะไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวในรถ นุชพยายามเอื้อมมือมาเบาะหน้าเพื่อที่จะปลดล็อกประตูที่ด้านหน้า แล้วเธอก็เปิดออกมาได้ แล้วเธอก็วิ่ง มาหยุดเมื่อเธอสังเกตเห็นว่าเต็นท์รถของเธอเปลี่ยนไป ใช่ครับตอนนี้เต็นท์รถของเธอดูเหมือนสุสานรถยังไงอย่างนั้นเลยครับ ยืนอึ้งทึ่งกิมกี่อยู่พักหนึ่งนุชก็วิ่งไปที่รถเพื่อจะขับหนี แต่เด็กขายพวงมาลัยเนี่ย ก็ไม่ละความพยายามที่จะขายพวงมาลัยนะครับ ก็กลับมาขายพวงมาลัยอีกรอบ นุช ก็ไม่สนใจกูจะหนีอย่างเดียวอ่ะ ปิดประตูได้ นุชก็สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด เหมือนมันมีอะไรไปขัดสายพานหรือใบพัดมอเตอร์ไว้ แต่ก็ไม่เกินความพยายามทำไปทำมาก็สตาร์ทได้ ไม่มีเท่าไหร่เหยียบมิดเลยสิครับ ปากก็พูดว่ากูรอดแล้วกูรอดแล้ว แต่พอวิ่งมาได้สักพักรถก็ดันมาดับเฉยสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด นุชจึงลงมาจากรถหวังจะวิ่งหนีต่อ แต่เธอ เอะใจ หันกลับมาดูที่รถเห็นรองเท้าของเต้ยตกลงอยู่ จึงทำให้เธอย้อนคิดกลับไปเมื่อตอนที่เธอสตาร์ทรถคนดู ยังจำกันได้ไหมครับตอนนั้นน่ะ มันเหมือนมีเสียงเคาะมาจากฝากระโปรงด้านหน้ารถอยู่ นุช จึงคิด ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเถิด แล้วนุชก็ค่อยๆยื่นมือไปเปิดฝากระโปรงรถ ภาพที่เธอเห็นนั้นมันช่างเป็นภาพที่บาดตาบาดใจเธอเสียเหลือเกินใช่ครับ เป็นเต้ยลูกชายสุดที่รักของเธอที่เธอเฝ้าตามหามาตลอดนุชถึงกับทำอะไรไม่ถูก ครับเป็นไงกันบ้างครับ กับห้าแพร่งตอนรถมือสองถูกอกถูกใจคนดูกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์และจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งถ้าไม่ลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ และท้ายนี้ผมน้าแสบจากช่องมูวี่ไลฟ์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ